สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึกในตอนที่ 13-16 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ ขณะที่เซินเจอกำลังจะจูบไอจริงนางเอกกลับมาพอดี และเห็นทั้งสองกำลังสวีทหวานกันนางเอกถามพี่สาวทำไมไม่ปิดประตูล่ะ ขอโทษค่ะ พวกคุณเชิญต่อได้เลย ฉันไม่รบกวนแล้วเซินเจอบอกไอจริง งั้นผมต่อเลยนะ ไอจริงเลยรีบผลักออกแล้วปิดเสื้อให้และบอกให้รีบไปเถอะเซินเจอแกล้งถามไปไหนล่ะยังไม่เสร็จเลย ไอจริงเลยผลักเขาแล้วบอกไปได้แล้วเซินเจอถามเหมือนคุณบอกก่อนว่าไม่โกรธแล้ว ไอจริงทำเสียงดุแล้วบอกให้รีบไสหัวไปเซินเจอบอกก็ได้เซินเจอเปิดประตูมาก็เจอกับนางเอก ไปก่อนนะคุณน้องภรรยา นางเอกแซวพี่สาว กลางวันแสกๆพวกพี่สองคนไม่ปิดหน้าต่างไม่ปิดประตู เราร้อนขนาดนั้นเลยหรอทำเอาพี่สาวเขินรีบวิ่งเข้าห้องไป ไอจิงบอกนางเอก ปีใหม่ฉันชวนเซินเจอมากินข้าวที่บ้าน จะให้เขาชวนพระเอกมาด้วย เธอกลัวหรือเปล่า นางเอกถามมีอะไรต้องกลัว พวกเขามาสิ ถ้าเขามาฉันจะให้อั่งเปาซองใหญ่ๆเลย พระเอกส่งข้อความมาหานางเอก สวัสดีปีใหม่ แต่เธอก็ไม่ยอมตอบกลับ หานช่างเหยียนมาคุยกับพระเอกว่าเตรียมตัวขาดทุนไว้3 ปี พระเอกตอบทำงานกับพี่ผมเตรียมตัวขาดทุนไว้5 ปี หานช่างเหยียนชมดีมาก เรียนรู้การระวังภัย และถามรู้ไหมทำไมนางเอกถึงปฏิเสธนาย พระเอกตอบเพราะพี่ หานช่างเหยียนทำหน้าเข้มก็ไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีเสี่ยวมี่กับโอ้เฉียง พระเอกตอบอืม หานช่างเหยียนตอบว่า อืมอะไร ที่เวลาคุกคามฉันก็โหดนะ แต่พอเป็นเรื่องนางเอกถึงกับปอแถขนาดนี้ พระเอกถามพี่มีวิธีรับมือยังไง หานช่างเหยียนบอกพระเอกที่จริงแล้วนางเอกพบเจอกับความรัก เธอก็ขี้ขลาดยิ่งกว่านายในตอนนี้ หลายปีมานี้เธอรู้สึกติดค้างพวกเรา แต่ที่จริงพวกเราไม่เคยโทษเธอเลยปมเรื่องนี้ในใจเธอ นายต้องพาเธอค่อยๆก้าวข้ามไปทีละก้าวถึงจะได้ อยากเฝ้าหวังความรักแบบเด็ก นายควรจะเป็นคนที่ได้ยืนอยู่ข้างเธอจริงๆ และเป็นคู่แข่งที่พอฟัดพอเหวี่ยงของเธอเป็นแมนหน่อย ด้านนางเอกขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ ก็เห็นบรรดาสาวๆชวนกันไปดูงานแฟนมิทติ้งของหูเซียทำให้เธอคิดถึงวันที่เธอไปนั่งรอพระเอก เมื่อ3 ปีก่อน ถ้าบอกว่าเมื่อ3 ปีก่อนคือความเสียใจ งั้นตอนนี้ฉันกลับรู้สึกได้ถึงความใจหายราวกับสูญเสียภายในจิตใจของตัวเองได้อย่างชัดเจน ฉันรู้ฉันรักผู้ชายที่ชื่อว่าอู่ไปไปแล้ว ด้านพระเอกก็มาซื้อลูกอมช็อกโกแลต เขาบอกกับพนักงานว่าเขาต้องการโน้ตที่เขียนว่า ฉันพบเจอใครต่างไร้ความรู้สึก ใจฉันหวั่นไหวกับเธอคนเดียวเท่านั้น แล้วพระเอกก็เข้ามานั่งดูหูเสียร้องเพลง เขานึกถึงเรื่องราวเมื่อ3 ปีก่อน นางเอกหันไปเห็นพระเอก เขาก็หันมาเห็นเธอเช่นกัน ทั้งสองยิ้มให้กัน นางเอกบอกพระเอกไม่นึกว่าจะบังเอิญเจอนายที่นี่ ครั้งนี้พระเอกไม่รีรอรีบบอกคอนเสิร์ตเมื่อ3 ปีก่อนฉันขอโทษที่ไม่ได้มาตามนัดอันที่จริงฉันไปถึงแล้วแต่เพราะตาเกิดปัญหากระทันหันฉันเลยจากไป มันร้ายแรงจนฉันมองไม่เห็นชั่วคราวไปไม่ลาก็เพราะผ่าตัดหลังจากผ่าตัดเสร็จฉันรับปากคุณตาว่าจะอยู่กับเขาและเรียนให้จบเขาเอาลูกอมใส่มือนางเอกฉันให้เธอแล้วกันและหลายปีมานี้หานช่างเหยียนเขาก็สบายดีอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป สวัสดีปีใหม่นะนางเอกก็บอกสวัสดีปีใหม่พระเอกขอตัวกลับนางเอกอ่านโน้ตเสร็จก็นั่งเศร้าจนพี่สาวแซวนั่งเหมือนกับกระดาษโน้ตช็อกโกแลตเนี่ยนะเธอเลยเอามาอ่านหลังอ่านจบถึงก็บอกมหัศจรรย์จริงๆนี่หมายถึงอะไร สวรรค์กำลังช่วยจับคู่พวกเธอเธอไม่หวั่นไหวสักนิดจริงๆหรอเธอกังวลเรื่องอะไรนางเอกบอกเราอยู่วงการเดียวกันหากว่าคบกันแล้วอาจส่งผลกระทบต่อการแข่งขันพี่สาวเลยบอกให้หยุดฉันถามเธอสักคำเธอชอบเขาไหมนางเอกถอดใจหนักเขาเป็นหัวหน้าของ KNK แล้วฉันเป็นหัวหน้าทีมของ SP ฉันไม่อยากให้เหตุผลเรื่องความรักส่วนตัวของฉันส่งผลกระทบกับทุกคนพี่สาวบอกทำไมหาข้ออ้างให้ตัวเองเก่งขนาดนั้นแค่ตอบว่าชอบหรือไม่ชอบวันต่อมานางเอกลงมาต้อนรับเซินเจอและบอกว่าพี่สาวกำลังคุยกับแขกอยู่เดี๋ยวฉันจะเดินเล่นแถวนี้เป็นเพื่อนคุณเองเซินเจอถามเดินเล่นกับคุณเนี่ยนะผมกลัวใครบางคนหึงพอพูดจบปั๊บก็เห็นพระเอกวิ่งหน้าตั้งมาถึงพอดีพระเอกถามทำไมมายืนตรงนี้ไม่สะดวกหรอนางเอกขอคุยกับพระเอกและบอกว่ายายแนะนำผู้ชายคนหนึ่งมาดูตัวถ้าเซินเจอเจอเขาต้องตีกันแน่ๆพวกเรา3คนดูตัวพร้อมกันพระเอกได้ฟังก็ตกใจ ออกอาการหึงรีบเข้าไปกระซิบบอกเซินเจอไอจิงดูตัวอยู่ข้างบนกับผู้ชายเซินเจอได้ฟังก็รีบวิ่งขึ้นไปทันทีพอนางเอกถามก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไอจิงเห็นพ่อดูจะคุยกันถูกคอกับอาจารย์หนุ่มเลยหาข้ออ้างว่ามีธุระที่คณะละครแล้วขอตัวออกไปเซินเจอเจอไอจิงก็ถามด้วยความไม่พอใจ ทำไมคุณถึงดูตัวคุณคบกับผมอยู่แล้วยังถือโอกาสดูตัวถึงตอนนั้นเห็นใครดีก็เลือกคนนั้นด้วยไงงั้นก็ได้คุณโสดไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมโอเคไหมผมไปเองไอจิงเลยตอบว่าคุณจะทำนิสัยเป็นเด็กทำไมกันเซินเจอเลยเข้าไปอุ้มไอจิงขึ้นบ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าอะไรเรียกว่าทำนิสัยเป็นเด็กขณะที่นางเอกยืนกังวลกลัวว่าเซินเจอจะมีเรื่องกับอาจารย์หนุ่มคุณตาก็มาถึงพระเอกทำหน้าตกใจคุณตาเลยถามตามาบ้านนางเอกไม่เหมาะสมหรอพระเอกรีบตอบไม่ไม่เหมาะสมครับตาเห็นนางเอกก็ชมว่าตัวจริงสวยกว่าในรูปนางเอกเห็นเซินเจ้อแบกพี่สาวมาก็แปลกใจ พระเอกก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ แต่คุณตากลับชมเด็กคนนี้ใช้ได้เลย แบกสาวไปซะแล้ว เลยส่งซิกให้พระเอกจัดการบ้าง พระเอกตอบอย่างเขินๆ ผมจะพยายาม คุณตาพูดกับพ่อนางเอก หลานชายผมค่อนข้างเงียบๆ พูดไม่เก่ง ทำอะไรก็ไม่รอบคอบ ผมเลยเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆ ถือเป็นการทำความรู้จัก ไอจิงต่อว่าเซินเจอที่เอาตัวเธอขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่าโจร เซินเจอตอบใช่ผมคือโจร ตอนนี้ผมจะพาตัวคุณกลับไปเป็นจำเลยของผม ไอจิงดุอิตาบา พอมาส่งคุณตาแล้วบอก ต่อไปก็มาบ่อยๆนะครับ ตาบอกแน่นอน ครอบครัวเราทั้งสองต้องแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พระเอกกับนางเอกมองหน้าและยิ้มกันเบาๆ ตาเลยให้นางเอกจับมือกับพระเอกพร้อมกับพูด ทั้งสองคนต้องอยู่กันดีๆนะ ห้ามทะเลาะกันเข้าใจไหม พระเอกพยักหน้า นางเอกเขินจึงค่อยๆดึงมือออก แต่พระเอกก็ไม่อยากปล่อย พระเอกพาคุณตามาเยี่ยมชมสโมสร 97 กับโจอี้ก็ชวนตาคุย และสอนท่านเล่นหุ่นยนต์กันอย่างสนุกสนานเซินเจ้อพาไอจิงมานั่งดื่มเหล้าและเล่นเกมด้วยกัน ชื่อของเกมคือ ต้องพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ ถ้าใครแพ้ต้องดื่มเหล้า ทั้งสองผลัดกันถามผลัดกันตอบ จนเซินเจ้อเริ่มเมาเลยพูด ผมเซินเจ้อไม่เคยชอบคนอื่นเหมือนที่ชอบคุณ เมื่อเขาเห็นไอจิงไม่ตอบเลยดื่มเหล้าพร้อมกับถามผมชนะแล้วใช่ไหม ไอจิงคว้าเหล้ามาจากมือแล้วบอกคุณแพ้แล้ว คุณฟังให้ดีนะ ฉันจะพูดแค่ครั้งเดียว ไอจิงก็ไม่เคยชอบคนอื่นเหมือนที่ชอบคุณ จากนั้นเธอก็ดื่มเหล้าจนหมด ทั้งสองมองตากัน ไอจิงเข้าไปจูบปากเซินเจอ แล้วมองหน้าเขาเซินเจอไม่รอช้าเข้าไปจูบปากไอจิง ทั้งสองจูบกันอย่างหอมหวานเซินเจอบอก ผมว่านี่คงเป็นเจตจำนงของสวรรค์ ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มให้กันอย่างมีความสุข วันต่อมาขณะที่ไอจิง ยืนคอยเซินเจอยังใจจดใจจ่อ เขาก็ส่งข้อความมาบอกขอโทษนะ ผมมีธุระกระทันหัน วันนี้อยู่กับคุณไม่ได้แล้วทำเอาไอจิ้งงอนคนโกหก ไม่นานก็เห็นข้อความของโจโจเด้งขึ้นมาบอกว่า วันนี้ฉันกับเซินเจออยู่ที่เดอะบันเป็นเพื่อนแม่เขา ถ้าไม่เชื่อฉันจะส่ง location ให้นะ ไอจิงอ่านจบก็ถึงกับสำลักน้ำได้บอกไปทันที ไอจิงมาถึงก็พยายามถามเซินเจอว่าเขาอยู่ที่ไหน เซินเจอบอกเขาอยู่กับแม่ ไอจิงถามแค่สองคนหรอ คุณกำลังหลอกฉันหรือเปล่าเซินเจอไม่อยากให้ไอจิงไม่สบายใจเลยบอกว่าผมเปล่าจะหลอกคุณได้ยังไงกัน ผมกล้าหลอกคุณที่ไหน ไอจิงเลยบอกให้เขาหันกลับมา และถามว่าเซอร์ไพรส์ไหม เซินเจอบอกผมไม่กล้าบอกความจริงกับคุณ เธอหลอกแม่ผมมา ผมก็ไม่มีทางเลือก แล้วไอจิงก็เลยบอกเลิกเซินเจอ เซินเจอพยายามเรียกไอจิงก็ไม่ฟัง เธอกลับบ้านมาก็ดื่มเหล้าหนักมากจนนางเอกถามอกหักหรอ พี่สาวเลยเล่าเรื่องแฟนเก่าเซินเจอให้ฟัง และบอกว่าเธอเลิกกับเขาแล้ว นางเอกบอกเพิ่งดีกันเลิกกันอีกแล้ว นางเอกเลยนั่งดื่มเป็นเพื่อน ด้านพระเอก97และโจอีต่างพากันนั่งดูเซินเจอต่อยกระสอบทราย พระเอกคิดได้ก็รีบเอาโทรศัพท์ให้97แบบมีแผน 97คุยกับนางเอกเสร็จ หันมาก็เห็นพระเอกนั่งอมยิ้มก็เข้าใจ พระเอกกับ97มายืนรอนางเอก หลังจากเจอกันก็ชวนเธอดื่มกาแฟ นางเอกเห็นเมนูทอฟฟี่นัทเลยถามทำไมมีขายด้วย มีพิเศษแค่ช่วงวันคริสต์มาสไม่ใช่หรอ พระเอกแกล้งทำเป็นไม่รู้ นางเอกบอกฉันชอบรสชาตินี้ที่สุดเลย พระเอกยิ้มทั้งสองมองหน้ากัน97เล่าเรื่องที่เซินเจอทำร้ายตัวเองที่สโมสร นางเอกบอกพี่สาวเธอกำลังเสียใจอยู่ที่บ้าน พระเอกกับ97เลยเล่าเรื่องแฟนเก่าของเซินเจอหลอกพาแม่ของเขามาทำให้พวกเขาทั้งสองคนเข้าใจผิดกันเซินเจอแคร์พี่สาวเธอมากนะ97รีบเสริมใช่ครับ คนอย่างเซินเจอคลั่งรักมากๆ97หันไปมองพระเอก ความจริงพวกเราที่ KNK ก็คลั่งรักกันหมด แต่ถ้าเอาเซินเจอเทียบกับอู่ไปแล้วยังห่างไกลจริงไหมหัวหน้า พระเอกนิ่งไปหันไปมองหน้านางเอก หลังจากคุยกันเสร็จทุกคนก็มาหน้าร้าน นางเอกเห็นหิมะตกเลยเข้าไปยืมร่ม97เลยวางแผนขอยืมรถจากพระเอกบอกเขาต้องไปหาเพื่อน ด้านนางเอกก็มายืมร่มจากพนักงาน พนักงานเห็นนางเอกเลยถามทอฟฟี่นัทแก้วเมื่อกี้อร่อยไหมคะ แฟนของคุณขอร้องฉันตั้งนาน แฟนคุณนี่ดีกับคุณจริงๆนะคะ นางเอกได้ฟังก็ซึ้งใจ พระเอกบอกนางเอก97ยืมรถไปแล้ว จากนั้นเขาก็เอาร่มกางให้นางเอก นางเอกขอให้พระเอกเล่าเรื่องหานชางเหียนให้ฟัง ว่าหลายปีมานี้เขาผ่านมาได้ยังไง พระเอกเลยเล่าทุกเรื่องให้ฟัง ว่าชีวิตเขาดีมากๆ ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกคนเดินหน้าต่อไปแล้ว นางเอกขอบคุณพระเอกที่บอกเรื่องนี้กับเธอ แล้วทั้งสองก็มองหน้ากันท่ามกลางหิมะที่กำลังตกหนัก วันต่อมาหัวทีเอาสมุดบันทึกให้นางเอก ฝากเอาไปให้พระเอกด้วยเขาทำตกไว้ นางเอกรับมาก็เห็นรูปภาพถ่ายตกพื้นเลยหยิบขึ้นมาดู เธอก็เห็นดอก Forget Me Not เธอเลยจำได้ นางเอกเห็นว่าดอก Forget Me Not เหมือนที่บ้านเก่าของเธอ ก็ขอตัวแล้วรีบวิ่งไปที่บ้านเก่าทันที ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า คนที่วาดภาพและให้กำลังใจเธอก็คือพระเอก นางเอกนึกถึงวันที่เธอถามเขาว่าทำไมถึงกลับมาที่นี่ เขาตอบเธอว่า เขามีคนสำคัญมากอยู่ที่นี่ คนที่ลืมไม่ลง คนที่ฉันชอบ นางเอกนั่งมองภาพและร้องไห้ออกมา เซินเจอเห็นไอจิงมาส่งหัวที่เลยถาม เขามาทำอะไร ไอจิงตอบอย่างกวนๆเขามาแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเซินเจอบอกถ้าพวกเรายังไม่ได้เลิกกันก็เกี่ยวกับผมทุกเรื่องไอจิงเลยบอกงั้นฉันจะบอกคุณอย่างเป็นทางการนะพวกเราเลิกกันเซินเจอจับมือไอจิงและดันเธอไปติดผนังยังไงซะผมก็ไม่เลิกไอจิงพยายามบอกให้ปล่อยมือระวังฉันจะซัดคุณนะเซินเจอไม่กลัวซัดเลยไม่ใช่ว่าผมไม่เคยโดนต่อยซะหน่อยไอจิงเลยเดินไปหยิบอีโต้และบอกใครหลบคนนั้นคือไอ้ลูกแง่งเซินเจอก็รีบมาแย่งแล้วเอาไม้ให้ไอจิงยกไม้จะตีหัวแต่ก็ทำไม่ลงเลยบอกเซินเจอว่าเราเลิกกันเซินเจอบอกเลิกทุกครั้งที่ทะเลาะกันสิมันทำร้ายจิตใจกันมากเกินไปนะไอจิงบอกเรื่องอื่นฉันให้อภัยได้หมดแต่เรื่องมือที่สามฉันให้อภัยไม่ได้เซินเจอพูดนี่ไม่ใช่มือที่สามนะจากนั้นก็เอาบันทึกการคุยของแฟนเก่าให้ดูผมขอบอกคุณไว้ตรงนี้เลยผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวมากคบกับใครแล้วก็จะมุ่งมั่นไม่สนอะไรทั้งนั้นนอกจากคุณไม่ต้องการผมแล้วไอจิงถามงั้นที่ฉันโมโหนี่จะจัดการยังไงเซินเจ้อจับแขนแล้วอ้อนเบาๆพี่สาวครับผมผิดไปแล้วอย่าเลิกกับผมนะผมรักคุณจนสติไม่สมประกอบแล้วเนี่ยผมทนไม่ไหวแล้วนะเมื่อเห็นไอจิ้งหายโกรธก็รีบเก็บมีดเก็บไม้ทันทีทั้งสองเห็นนางเอกเดินมาด้วยความเศร้า ไอจิงเลยบอกให้เซินเจอกลับไปก่อนเซินเจอบอกไปก็ได้แต่คุณต้องหายโกรธและยิ้มให้ดูก่อนไอจิงเลยยิ้มให้ดูนางเอกนั่งอ่านบันทึกของพระเอกเรื่องการผ่าตัดดวงตาของเขาที่ผ่านมาและเจอประโยคที่เขียนว่าเป้าหมายชนะ300สนามนางเอกเอารูปภาพให้ไอจิ้งดูนี่คือที่เดิมที่พวกเราเคยอยู่3 ปีก่อนไฟถนนนี้มักจะติดติดดับดับอยู่บ่อยๆฉันเกือบจะล้มอยู่หลายครั้งจู่ๆวันหนึ่งไฟนั้นก็มีคนมาซ่อมและบนกำแพงก็มีภาพวาดดอกไม้พวกนี้คือสิ่งที่พระเอกทำทิ้งไว้ทั้งหมดไอจิงได้ฟังก็ถึงกับซึ้งนี่มันโรแมนติกเกินไปแล้วนางเอกบอก3 ปีก่อนที่เขาไปไม่ลาที่จริงเขาไปรักษาดวงตาจนถึงวันนั้นฉันเพิ่งรู้ว่าเขาทิ้ง Forget Me Not เอาไว้ให้ฉันทุกวันที่ฉันเดินกลับบ้านก็จะผ่านถนนเส้นนั้นความรู้สึกที่เขามีให้ฉันมันล้ำลึกยิ่งกว่าที่ฉันคิดไว้จริงๆไอจิงเลยถามเพราะงั้นเธอจะทิ้งความกังวลพิจารณาใหม่อีกครั้งไหมทำให้นางเอกคิดหนัก97ถามพระเอกเรื่องที่นางเอกไปอยู่ทีม SP สนเจอเลยบอกเธอจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของ KNK เลยอนาคตเส้นทางความรักต้องขรุขระแน่ๆพระเอกบอกขอแค่เธอหาคุณค่าของตัวเองเจอจะไปที่ไหนฉันก็ดีใจ 97เห็นพระเอกดูหน้าตาสดชื่นเลยถาม ดูนายไม่เหมือนกับหลายวันก่อนเลยนะเล่ามาหน่อยเกิดอะไรขึ้น พระเอกบอกที่จริงก็ไม่มีอะไร แค่จัดการเรื่องปัญหาสำคัญสำคัญจนชัดเจนน่ะ97ชมใช้ได้ แบบนั้นก็ไม่ทำให้โอกาสที่ฉันสร้างให้สูญเปล่า ต่อไปควรทำผลลัพธ์ให้มั่นคง นายต้องซื้อของขวัญให้เธอ ผู้หญิงชอบพวกน้ำหอมลิปสติก ดอกกุหลาบ ถ้านายซื้อของพวกนี้ให้รับรองได้ผล สนเจอช่วยเสริม ถึงแม้97จะพึ่งพาไม่ค่อยได้ แต่ฉันคิดว่าไอเดียนี้รับฟังไว้ได้ พระเอกเลยมีไอเดียขึ้นมา เขามานั่งทำหุ่นยนต์เทอร์นาโดส่งไปให้นางเอก นางเอกเห็นข้อความ หุ่นยนต์ตัวนี้จะเป็นทั้งเพื่อนและคู่ปรับ ยินดีต้อนรับกลับมา นางเอกมองหุ่นยนต์ก็ยิ้มอย่างมีความสุข ขอบใจสำหรับของขวัญของนายนะ ฉันคิดว่าไม่นานพวกเราก็จะได้เจอกันในสนามแข่งแล้ว พระเอกได้รับบัตรเชิญแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้ประเภทบุคคล เขากับเซินเจอตั้งใจฝึกซ้อมกันมาก เพื่อชนะการแข่งขันครั้งนี้ ด้าน SP ทุกคนก็ซ้อมกันหนักเช่นกัน นางเอกวางแผนกลยุทธ์ให้กับลูกทีม ตอนนี้ทั้งสองทีมซ้อมกันอย่างขมักเขม้น และแล้ววันที่สองทีมเดินทางมาแข่งขันที่ชิคาโกก็มาถึง พระเอกพาทุกคนมาที่สาขาใหญ่ของ KNK พนักงานถามพระเอก ผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นแฟนคุณหรือเปล่า พระเอกถามมองออกเลยหรอ ยังไม่ใช่หรอก แต่ผมว่าใช่นะ พนักงานเอาอัลบั้มเกียรติยศของพระเอกมาให้นางเอก นางเอกเลยถามพระเอก นายเป็นคนที่ได้รางวัลเกียรติยศเยอะที่สุดใน KNK แถมยังทำอัลบั้มไว้โดยเฉพาะด้วย นายแข่งมาเยอะสินะ รวมๆแล้วกี่สนามได้ พระเอกตอบ 200 กว่า การแข่งขันประเภทบุคคลครั้งนี้ ฉันต้องสู้ 12 สนาม ถ้าชนะทั้งหมดก็จะเป็น 300 สนาม นางเอกพูดที่แท้ 300 สนามก็หมายความว่าอย่างนี้นี่เอง วันต่อมาพระเอกพานางเอกเดินดูสนามแข่ง นางเอกมองไปที่สนามแข่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันยืนอยู่บนสนามแข่งของการแข่งขันระดับโลก น่าอัศจรรย์นะ พวกเราไม่ได้เป็นนักกีฬารุ่นเดียวกัน แต่ได้ยืนบนสนามนี้พร้อมกัน มาเอาที่หนึ่งกันนะ พระเอกบอกวางใจได้ แชมป์ต้องเป็นของประเทศจีนแน่นอน หานช่างเหยียนโทรหานางเอก พระเอกเลยบอกหานช่างเหยียนอย่าทำให้เธอลำบากใจนะ เขาเลยบอกให้พระเอกหลบไป เขาขอคุยกับเธอหน่อย ในวางใจได้ ฉันไม่กินเธอเข้าไปหรอกนะ นางเอกขอโทษหานช่างเหยียน เขาเลยบอกมันผ่านไปหมดแล้ว ฉันความจำไม่ค่อยดี เรื่องที่ผ่านมาฉันลืมไปหมดแล้ว เธอก็ไม่ต้องจำ ลืมกันไปให้หมดทุกคน หานช่างเหยียนบอกที่จริง พระเอกก็ไม่เลวนะ นางเอกยิ้ม ทำไมนายจะเป็นเถ้าแก่หรือไง หลังคุยกับหานช่างเหยียนเสร็จ นางเอกก็มองพระเอกด้วยแววตาที่มีความสุข นางเอกมาดื่มฉลองกับเพื่อนๆในทีม เพื่อนๆดูมีความสุขทำให้เธอคิดได้ว่า บางทีที่พระเอกพูดอาจจะถูก ทุกคนกำลังเดินไปข้างหน้า ตอนนี้ฉันควรปล่อยวางเรื่องในอดีตได้แล้ว นางเอกเมาหนักจนโอ้เฉียงต้องพานางเอกมาส่งที่ห้อง เธอนอนลงบนโซฟาและคิดว่าที่นี่เป็นบ้านเลยส่งข้อความเสียงบอกพี่สาว ตอนพี่มาช่วยซื้อ apple cider ให้หน่อยนะ ฉันรอพี่อยู่ แต่ด้วยความเมานางเอกเลยส่งข้อความผิดไปหาพระเอก พระเอกได้ฟังข้อความเสียงที่นางเอกส่งมาก็รีบออกไปทันที ด้านนางเอกก็เกิดหิวน้ำ เธอเดินหาตู้เย็นไปทั่วและด้วยความที่เธอเมา เธอเลยเดินเข้าไปในห้องน้ำ เปิดน้ำจากฝักบัวจนเนื้อตัวเปียกปอน นางเอกเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ยังหิวน้ำ และบังเอิญหันไปเห็นเหล้าเลยเอามาดื่ม พระเอกมากดกริ่งนางเอกก็รีบวิ่งไปเปิด เพราะคิดว่าเป็นพี่สาว พระเอกเห็นนางเอกอยู่ในชุดสายเดี่ยวก็รีบหันหน้าหนี นางเอกถามทำไมถึงเป็นนายได้ล่ะ พระเอกตอบฉันซื้อ apple cider กับยาแก้แฮงมาให้ นางเอกรับไปแต่ก็กลับมานั่งดื่มเหล้าต่อ พระเอกเอายาวางไว้ให้แล้วขอตัวกลับ แต่นางเอกก็กลับจับมือเขาและบอกนั่งลงดื่มเหล้าเป็นเพื่อนก่อน พระเอกถามไม่รู้หรอว่าเธอคออ่อน นางเอกเถียง ใครบอกฉันคอแข็งต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันค่อนข้างเมานิดหน่อย พระเอกเป็นห่วงนางเอกเลยไปหยิบเสื้อนอกมาใส่ให้ พระเอกก็กล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้ารูดซิปแรงจนนางเอกถามนายใส่เสื้อเป็นไหมเนี่ย จากนั้นก็รูดซิปให้ดู นางเอกเข้าไปมองพระเอกและบอกที่จริงตอนนายไม่ใส่หมวกก็หล่อดีนะ นางเอกค่อยๆขยับมาไกลๆและเรียกชื่อพระเอกและถามนายยังชอบฉันอยู่ไหม ทั้งสองสบตากัน ไม่นานนางเอกก็ฟุบลงบนบ่าของพระเอก พระเอกเห็นนางเอกหนาวเลยไปเอาเสื้อผ้ามาห่มให้ยังห่วงใย นางเอกบ่นแต่ก็ยังหนาวอยู่ดี พระเอกเลยค่อยๆดึงเธอมากอดไว้ นางเอกถามตอนนั้นถ้าหากนายไม่ได้เข้าวงการนี้นายจะทำอะไรหรอ พระเอกตอบไม่มี ถ้าหากแค่เธออยู่ฉันก็จะอยู่ ถ้าฉันสามารถเกิดเร็วกว่านี้ได้สัก 2-3 ปี สามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้ ฉันก็จะสามารถให้สัญญาที่ไม่มีวันเลิกรากับเธอ ต่อมานางเอกตื่นมาก็จำอะไรไม่ได้ หันไปเห็นเสื้อผ้าพับกองไว้อย่างเป็นระเบียบ เธอก้มดูเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ก็สงสัย เมื่อคืนใครมากันนะ พนักงานเอาชุดมาให้นางเอกและบอกว่าคุณผู้ชายท่านหนึ่งให้ฉันเอามาให้ และก็ยังมีโน้ต นางเอกเห็นชื่อพระเอกก็จำเรื่องเมื่อคืนได้ ตายแล้วเมื่อคืนเธอทำอะไรเพี้ยนๆไปเยอะเลย นางเอกกับหลินอินเจอพระเอก97โจอีแล้วก็สนเจอทุกคนต่างพากันทักทายนางเอก พระเอกกับนางเอกต่างส่งยิ้มหวานให้กัน ทั้งสองนั่งหันหลังให้กัน พระเอกขยับเข้าไปใกล้ๆนางเอกและแอบกระซิบเบาๆ เมื่อคืนขอบใจนะ ฉันดื่มเยอะ คงไม่ได้พูดอะไรมั่วซั่วใช่ไหม พระเอกตอบ เธอพูดบางอย่าง แต่ก็ไม่ถือว่ามัวซัว เธอจำไม่ได้หรอ นางเอกเลยบอก ฉันจำไม่ค่อยได้แล้ว รุ่นน้องซื้อขนมมา นางเอกชวนทุกคนกินด้วยกัน เธอหยิบขนมมาหนึ่งชิ้น 97 โจอี้และเซินเจอต่างพากันลุกขึ้นและเอื้อมมือไปรับขนม แต่นางเอกกลับส่งให้พระเอกแทน ทำให้ทุกคนรอเกอ รุ่นน้องเลยเอาไปให้แทน นางเอกเห็นพระเอกดื่มน้ำเย็นก็เป็นห่วงเลยเอาน้ำร้อนให้ ท้องนายไม่ค่อยดี ตอนแข่งปวดท้องขึ้นมาจะลำบาก หลินอินเลยแซว ทำไมพี่พูดกับหัวหน้าทีมอื่นอบอุ่นขนาดนั้น มันอบอุ่นเกินไปแล้ว ทำเอานางเอกเขิน บอกพวกนายพูดมากจัง รีบกินเข้าเถอะ การแข่งขันก็จะเริ่มแล้วเซินเจอแพ้ให้กับคู่แข่ง ทำให้เขารู้สึกเสียใจจนต้องออกไปทำอารมณ์ เสี่ยวมีจากทีม SP ก็แพ้เช่นกัน และคู่สุดท้ายที่แข่งก็เป็นพระเอกกับหลินอิน หลินอินแม้จะยังเด็กแต่ฝีมือก็สูสีกับพระเอกมาก รอบแรกหลินอินโจมตีหุ่นยนต์ของพระเอกจนได้รับความเสียหายและแพ้ไป รอบสองพระเอกกลับมาแก้ตัวได้เลยชนะหลินอิน เมื่อทั้งสองเสมอกันก็เลยต้องแข่งกันอีกรอบ รอบนี้หุ่นยนต์ของทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ผลัดกันโจมตี พระเอกพลาดท่าหลายครั้ง ทำเอาทุกคนลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 13-16 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ